มาค่ะตามเข้ามาภายในห้องโดยสารกันแล้วค่ะ ก่อนอื่นต้องขอสตาร์ทรถก่อนนะ เพราะว่าอากาศด้านนอกเนี่ยค่อนข้างร้อน แม้ว่าแดดจะไม่ได้แรงจ้ามากนะนี่เวลาเราขึ้นมาแล้วอะถ้าเรารู้สึกว่าภายในห้องโดยสารเราร้อนเกินไป เราสามารถปรับหรือว่าเปิดตัว Max เอ ซี ตรงนี้ได้เลย ได้ในระดับหนึ่งแล้วเราก็ค่อยปรับลงค่ะ ปรับความแรงพัดลมลงอยู่ที่ตรงนี้นะ แล้วก็ปรับอุณหภูมิได้เลยว่าเราอยากได้ขนาดเท่าไหร่ทางฝั่งด้านขวาและด้านซ้าย นี่ก็จะปรับเป็นแบบดูโอให้นั่นเองค่ะ นี่อ่ะขออนุญาตย้าย <coughs> นี่ขออภัยด้วยค่ะอ่ะนี่เข้ามาแล้ว ก็เข้ามานั่งข้างใน ผู้หญิงทุกคนทุกครั้งที่เวลาปรับตัวรถไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถครอบครัวเป็น เอส ยู วี บี ยู วี หรือว่าเป็นรถที่เป็นกระบะแบบนี้ เราก็ต้องปรับให้มันเข้ากับสรีระของเราค่ะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยอาจีทำการปรับ คือเขาปรับได้สี่ทิศทางแหละ เราก็ทำการปรับลงมาให้มันพอดีระดับสายตาของเรา แล้วก็ปรับตัวเบาะที่เรานั่งเนี่ยให้มันมองเห็นทัศนวิสัยด้านหน้า คือเราสามารถนั่งได้สะดวก และก่อนที่จะออกตัวในการทดลองขับทุกครั้งค่ะ เราต้องมาเช็คระบบภายในตัวรถกันก่อนว่า ผู้หญิงของเราเนี่ย หรือว่าผู้หญิงเราเนี่ย ใช้รถ ในตัวเมืองจะต้องใช้ระบบไหน ถ้าเป็นส่วนตัวจิเราจะเข้าไปที่โหมดท่อไอเสียที่เป็น โหมดเงียบค่ะ เพราะว่าผู้หญิงบางทีก็บางท่านก็อาจจะไม่ได้ชอบเสียงดังๆมากมายเนาะ ก็จะเป็นโหมดเงียบใช้ในตัวเมืองได้สะดวกอ่ะแล้วก็กด โช้คค่ะ ตัวโช้คก็มี normal มี sport มี off road แต่เราก็ใช้เป็นโหมด normal โหมดปกติ แล้วก็ การใช้งานของตัวฟังก์ชันค่ะ ตัวนี้เขามีให้ใช้งานระบบ โฟร์ เอ หรือว่าระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัตโนมัติใช่ไหม เราก็จะกดกดใช้งานก็ได้ มันเป็นอัตโนมัติแบบ full time แต่ ในเมืองเราใช้แค่ two high ก็พอ เพราะว่าด้วยความที่กำลังแรงม้ามันเหลือ แล้วก็กดไปที่ตัว R ค่ะ เพื่อบันทึกการขับขี่ของเราได้เลย มันจะได้ไม่เด้งกลับมาที่ โฟร์ เอ นั่นเอง นี่ก็สามารถใช้งานได้ อ่ะ หมดยัง พวงมาลัย โหมด normal ผู้หญิงใช้ใช้โหมด comfort ไปเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็สามารถตั้งค่าการใช้งานของการขับขี่ตัวรถของเรา โอเค เรียบร้อย แล้วก็ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ e-shifter หรือว่าเกียร์ไฟฟ้าด้วย อันเนี้ยก็คือถ้าเรายังไม่เหยียบอ่ะ มันยังไม่ออกนะ แม้ว่าเราเข้าเกียร์ D แล้ว แต่ถ้าเวลาเราเปิด นี่ค่ะ นี่ มันก็จะมีเกียร์ไม่ได้อยู่ตำแหน่ง P มันก็จะมีขึ้นให้ มันก็จะมีการป้องกันให้แต่รถไม่ได้เคลื่อนไปข้างหน้าเนี่ย อันนี้ก็ต้องระวังในการใช้งานเหมือนกัน อันนี้ออกโอ้ยนี่เห็นไหม แค่ แค่เราเหยียบแค่นิดเดียวอ่ะ มันพุ่งแล้วอ่ะ ด้วยความที่เกือบ สี่ร้อย แรงม้า ก็ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด เอ่อ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า ทุกคน มันก็ประมาณ สี่ร้อย แหละ นี่ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยว อันนี้คือพวงมาลัยอ่ะ มันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้วนะ มันก็ให้ความรู้สึกเบา ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนปรับโหมดในการขับขี่แค่ไหน แค่เราแค่เหยียบคันเร่งแตะแค่นิดเดียวเองนะ นี่แค่นี้เอง เดี๋ยวต้องขอดูนิดนึง อ่า เร่งออกมาเลย นี่ คือมันไม่ได้กระโชกโคกฮากมากนะ เพราะว่าเราตั้งระบบของเราไว้แล้ว นี่ค่ะ แล้วก็เข้า แล้วก็กะระยะนิดนึงด้วยความที่ความกว้างตัวรถอยู่ที่ สองพันยี่สิบแปด มิลลิเมตร หรือประมาณ สอง เมตรกว่า เนี่ยมีมอเตอร์ไซค์จี้นะทุกคน อ่ะ ให้เขาไปก่อน นี่ อ่ะ ไม่เร่งด้วย นี่ เวลาเข้าโค้งก็เข้าโค้งได้สบาย คือด้วย feeling ผู้หญิงขับอ่ะ อาจจะไม่ได้ขับแบบฟืดฟาดมากมายนะทุกคน แล้วก็ขับตามไอ้นี่เรา แต่เวลาเร่งอ่ะ แค่ออกตัวแค่เนี้ย มันก็เร่งได้ไกลแหละเนี่ยเห็นไหมว่าโหมด โหมดเสียงท่อเนี่ย มันก็ไม่ได้ดังมาก แต่ถ้าเราโหมดปรับโหมดเป็นโหมดสปอร์ต โหมดบ้าฮา เสียงท่อเนี่ยจะเปลี่ยนให้เราด้วย เนี่ยขับขี่ในตัวเมืองสะดวกสบาย แล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้ฝนตก อยากจะบอกว่าเวลาคุณผู้หญิงใช้รถคันใหญ่ๆแบบเนี้ย แล้วเวลาน้ำขังหรืออะไรอะไปได้เลย ขับขี่ได้ไม่ต้องไม่ต้องชะลอรถได้เลย ในชะลอในที่นี้ก็ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราก็สามารถขับได้เลยโดยที่ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะโดนตัวด้านล่างไหมโดนช่วงล่างไหมอันนี้ไม่ต้องห่วงเลย ในตัว Raptor สามจุดศูนย์ เนี่ยมันมีข้อดีของมันตรงที่เราสามารถปรับโช้คได้ ปรับตามสภาพพื้นผิวถนนของเราได้ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าตรงนี้นิดนึง แล้วมันก็จะเป็นข้อดีฟังก์ชันในการใช้งานของตัวรถมันก็จะดีตรงที่แค่เบรกนะเนี่ย แล้วตัวรถยังไม่ได้เร่งอะไรเลย อยู่ที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วรู้สึกว่าขับขี่แล้วสบาย สบายใจมาก เข้าไปที่เกียร์ พี เราจะไปที่โชว์รูมหรือว่าเราจะไปแถวบริเวณพื้นที่บ้าน แล้วก็สามารถค้นหาตำแหน่ง โดยที่เราใช้มือถือไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็ใช้อย่างนี้ได้เลย แล้วก็ค้นหาได้เลย ว่าเราอยากจะไปที่ไหน นี่ค่ะ ก็กดใช้ได้เลย เพราะว่าโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเราชาร์จแบตตัว wireless charge เรียบร้อยแล้วด้านล่าง เราก็เลยไม่สามารถยุ่งกับโทรศัพท์ของเราได้ เราก็สามารถใช้งานฟังก์ชันของตัวหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วได้ นอกจากนี้ยังไม่หมด ยังมีทางฝั่งของการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน โดยที่เวลาเราจะรับสายวางสาย แล้วก็สามารถกดบริเวณทางฝั่งของ ตัวปุ่ม multifunction ได้เลย ปะเดี๋ยวไปกันต่อ นี่หรือว่าเราจะลองเป็นใช้เป็น โฟร์ เอ ดูสิ feel มันก็น่าจะเหมือนเหมือนกันนะ เพราะว่า เราไม่ได้ปรับโหมด ใช้โหมดปกติในการขับขี่อยู่ในขณะนี้ใช่ นี่โหมดโหมดปกติ แต่ถ้าโหมดสปอร์ตเราอยากจะทดลองก็ได้เหมือนกัน นี่ปรับเป็นโหมดสปอร์ตแล้วนะ แล้วใช้ตัว โฟร์ เอ ขับเคลื่อน หน้าจอจะทำการปรับเปลี่ยนด้วย หน้าจอจะเป็นโหมดสีดำๆ มีเส้นตารางช่องเดินทางเป็นสีแดง ตรงนี้ไม่มีละหนึ่งสองอ่าลืมลืมเข้าเกียร์ก่อน นี่ เวลาเข้าเกียร์เห็นไหมถ้าเราต้องกด นี่ค่ะ นี่คือโหมดสปอร์ต โหมดสปอร์ตมันก็เหมือนกันกับโหมดปกติตรงที่ เวลาเราออกตัวมันออกตัวได้เร็ว แต่โหมดสปอร์ตเนี่ยมันจะทำงานที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับ อัตราเร่งความเร็วมันอาจจะเร็วกว่าใน feeling ของอาจินะ แต่ถ้าจะให้บอกว่ามันเหมือนกันตรงไหนไหมก็ขับขี่มันกว่า นี่กลับเข้ามาที่โหมดเดิมค่ะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้เลยใช้เป็นโหมดปกติได้เลย คุณผู้หญิงอ่ะไม่จำเป็นต้องปรับโหมดก็ได้เนาะ แต่ถ้าอยู่ในสวนอ่ะ จะมีหลาย ๆ ท่านนะที่เป็นเกษตรกรที่เป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างเงี้ย เวลาเขาใช้รถอ่ะแล้วรถยกสูงรถอะไรพวกเนี้ย เวลาเข้าสวนเข้าไร่อ่ะ จะบอกว่าดีมาก ไม่ต้องกลัวว่าจะติดหล่มด้วย ไปออกอะไรนะ ไปเขาเรียกว่าอะไรอะ ไปกรีดยางช่วงเช้าๆอย่างเงี้ย ก็สามารถขับขี่ได้สะดวกเหมือนกัน อ่า นี่นี่ค่ะ แล้วก็สามารถขับตามเขาได้เลย อันนี้โหมดปกติไง โหมดปกติมันก็เลยจะเราจะต้องเปลี่ยนเกียร์ในการเข้าเกียร์เอง นี่ค่ะ นี่เราก็ตามเขาทันได้เหมือนกันนะ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันจะมีตัวเตือนค่ะ ระยะรักษาระยะห่างตามคันข้างหน้า ก็จะมีให้เราบอกบอกเราว่าถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยอยู่ในโหมดปลอดภัย แต่ถ้าเป็นสีส้มหรือว่าสีเหลืองเนี่ยจะเป็นอยู่ในระยะที่ ไม่ค่อยปลอดภัย แต่ถ้าเป็นสีแดงอะไม่ปลอดภัยแหละ ก็จะมีระบบให้เราได้ใช้ นี่เขามีบอกให้ด้วยว่าเราจะต้องวิ่งเส้นถนนทางไหน เห็นไหม ก็จะมีทางเข้าทางออก จริงๆแล้วเราวิ่งข้างในก็ได้นะทุกคน แล้วก็ความสะดวกสบายค่ะ
ไอ้คาเฟ่นั่นเลยไหมครับ
คาเฟ่อยู่ตรงนี้ค่ะ คาเฟ่อยู่ใกล้ๆ
จอดคาเฟ่อะเอาไปนั่งคุยกัน
อ่า ได้ค่ะ ได้แน่ ก็คือด้วยความที่ตัวรถ test drive เนี่ย สามจุดศูนย์ หรือว่าตัวรถที่แรงม้าเยอะๆแบบนี้ ทุกคนอาจจะกลัวเนาะ ด้วยความที่ผู้หญิงไง แต่บอกได้เลยว่าขับขี่ได้ปกติทั่วไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว เวลาคุณผู้ชายไม่อยู่เนี่ย หรือว่า แฟนซื้อคันนี้ไปแล้วเราอยากจะใช้เราก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน บอกใช้ได้เลย จอดตรงนี้ค่ะ นี่เดี๋ยวขออนุญาตเข้าคาเฟ่แป๊บหนึ่งนะ <laughs> เลี้ยวเข้าคาเฟ่นี่ก็เราก็สามารถเข้ามาด้านนี้ได้ เห็นไหมว่าพื้นที่ที่เป็นขรุขระอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงล่างอ่ะ มันไม่สะเทือนแล้วก็มันไม่รู้สึกเลยมันนุ่ม มันนุ่มมาก เห็น เอ่อ ก็ตาม feel อาจินะ ตาม feel ผู้หญิงอะ่ะ เวลาเราขับรถอะ่ะ ถ้ามันแข็งกระด้างอะ่ะ เราจะรู้สึกเลย แต่ด้วยความที่บ้านเราเนาะ ถนนมันเป็นแบบนี้ เราก็จะต้องตั้งแบบนี้ <laughs> แล้วก็ ขับขี่รถคันนี้ถือว่า นุ่มแล้วก็สบายกว่า กระบะทั่วๆไป เพราะว่าช่วงล่างเขาเซ็ตมาดีมาก เป็นไอ้โช้คฟอก เราก็ต้อง กลับนิดนึง ด้วยความที่รถมันค่อนข้างใหญ่ใช่ไหม เราจะจอดชิดซ้ายชิดขวาดีคะ ดูด้านขวาใช่ไหมอึบ นี่ นี่ค่ะ เวลาจะมาแต่งตัวสวยๆแบบนี้ขับกระบะแบบนี้เข้า feel คาเฟ่ได้ก็ได้เหมือนกันนะ เห็นไหม เรียบร้อยค่ะ ให้เราสามารถขับขี่ได้สะดวกได้ อยู่ที่เราใช้งานไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็ตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องยนต์สันดาปรถยนต์รถไฟฟ้าหรือว่าจะเป็นรถที่เครื่องแรงๆแบบนี้ผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะ แล้วเดี๋ยวตามมาจีไปในคาเฟ่กันดีกว่าค่ะ